โอ้
อ่าอ่าเพราะว่าแม่ให้มาของแม่พรด้วยพี่น้องเด้อเนาะ หกแปดห้าเจ็ดแปดห้า
จ้ะ จ้ะ
อ่าแล้วก็แปดห้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดเท่านั้นสองตัวเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เข้าเต็มเต็ม อ่าแปดห้าพี่น้องเขาออกล่างพร้อม
เขาออกล่างพร้อมเนาะ
อ่ารวยบ่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
ยังว่า
อ่า เนาะ
เดี๋ยวนะ แม่จะแม่ก็ แม่ก็ได้ แม่ก็ได้
แม่ก็ได้อยู่เนาะแปดห้า
อ่า
อ่าเพราะว่าโอ้พี่น้องเรียกคุณแม่เพิ่นหน่อยอีหลีเลยหกแปดห้า แล้วก็เจ็ดแปดห้า เนาะ
ค่ะ
แล้วก็สองตัวให้แปดห้ากับศูนย์เจ็ดเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้า
โอ้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่จะบอก เลขคำนวณไปก่อน
อ่า อ่าว่าจะโทรหาแม่อยู่แม่เพราะว่ามันเพิ่งมีเวลา
จ้า
อ่ามาติดตามน้องกันพี่น้องของอ่าแม่พร
มัน
สิบเท่าไหร่งวดที่สิบแปดบ่แม่ฮึงวดที่เท่าไหร่นี่เหรอ
สิบเก้าแล้วค่ะสิบเก้าแล้ว
โอ้ งวดที่สิบเก้าแล้ว
ค่ะ
ป้าดพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ใดอยากมีโชคผู้ใดอยากมีหมานพี่น้อง ติดตามแม่พรด่วนเลยพี่น้องเด้อเพราะว่าเลขเพิ่นให้แม่แค่นี้เนาะคนเบิ่งหน่อยแม่คนเบิ่งหน่อยคนบ่เห็นตัวเลข อ่างวดก่อนคุณแม่ก็ถือแล้ววันที่ห้าแม่นบ่
จ้า
อ่าป้าโธ่งวดนี้ก็ถืออีกพี่น้องล่างแปดห้าตรงๆด้วย อ่าเพราะเลขมีหกแปดห้าเจ็ดแปดห้าคุณแม่ให้แม่แค่นั้นครับ
เอา เออ
อ่า
เลขคำนวณมีศูนย์หกสอง
โอ้นำเลยบ่แม่ <laughs>
แล้วก็ศูนย์หกสี่
อ่าเดี๋ยวแม่เดี๋ยวผมมา โอ้ ว่าหันจะเลขคำนวณเขาเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ้าตัวสิแม่นคักใช่ไหม อ่า คันสิเขากับเขาง่ายๆเจ้านี่เนาะ ตรงๆเลยบ่ต้องกลับความเนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็ถือว่าสุดยอดเลยพี่น้องเนาะเลขคุณแม่คำนวณอ่า เขาคักนี่มีแต่แปดห้ากับศูนย์เจ็ดคุณแม่ตัดให้
เอาศูนย์หกสอง
อ่าเอางวดวันที่สอง
จ้า
พฤษภา
จ้า
งวดวันที่สองพฤษภาพี่น้องเนาะเอา สองพฤษภาแม่พร งวด
ศูนย์หกสอง
แม่พร มีศูนย์มีหกมีสองบ่แม่
อันนี้แม่เขียนไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะ
เออมันมีตัวไหนบ้าง
ศูนย์หกสอง
อ่าศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สามเจ็ดหนึ่ง
อืม
ค่ะแล้วก็ แปดศูนย์สอง
โอ้วันนี้ที่ที่หลายหางเลยแม่
สาม อันนี้ คำนวณมา อันนี้เผื่อ เผื่อเผื่อกันกัน
อ่ะ
กัน
โอ้งวดที่ผ่านมาสิหน่อยแฮะมีแต่ อ่าหก แปดห้าเจ็ดแปดห้าสองหางหนึ่ง
สองหางให้แค่สองหาง
เออ
อัน มัน แม่กลัวว่ามันจะมาสาม สามเจ็ดหนึ่ง
อ่ะ
เก้า เก้าศูนย์หกสี่เนี่ย
โอ้ตัวเน้นใช่ไหมแม่ตัวเน้นใช่ไหมนี่
วันนี้ก็คือ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งก็หกสี่
สะ ตัวชุดสามตัวเลยแม่เน้นสามเจ็ดหนึ่งเนาะ
จ้ะจ้ะ
อ่าสามเจ็ดหนึ่งกับศูนย์หกสี่
สองสองตัวเนี่ยก็จะเน้นหกสี่ จ้ะ
อ่ะ หกสี่สองตัวหกสี่นะแม่เนาะ
จ้ะจ้ะ
สองตัวหกสี่แล้วก็เจ็ดหนึ่งมาแม่
จ้ะจ้ะตัวนี้
โอ้
นี่แหละ
อ่า
เดี๋ยวคอยดูเป็นโค้งสุดท้าย เมื่อวานนี้เมื่ออีวันเลขออกก็โทรหาโทรโทรหาก็
ครับ
ไม่ว่างแล้วเลย
อ่ามันมันวันสุดท้ายแม่พอดีโอ้แต่ของแม่ก็เข้าอยู่แล้ว
สองสองอ่ะ
โอ้
สองสองมันมา
โอ้แม่
มัน ใช่
โค้งสุดท้ายแม่ได้สามตัวบ่
แม่ไม่เอาเลขแม่ไม่ได้เอาเลข เจ็ดใจ
โอ้
โอ้ยสองสองอ่ะ
เออเห็นอยู่แม่ตอนเกือบเกือบจะเที่ยงแล้ววันหวยออกไหนเห็นแม่โทรมาอยู่
สอง
อ่ะ
แม่ก็ว่า จะให้มหาเฮงไงสองสองเจ็ดนั่นน่ะ
โอ้
มหาเฮงก็ว่าไม่รับอ่ะ
อ่าอ่าช่วงช่วงช่วงเที่ยงวันหวยออกกำลังงานอันนั้นอยู่แม่ โอ้ แม่จะ
ไม่ได้ สองสองเนี่ยเจ็ดนี่หาซื้อไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้แม่จะปล่อยสองสองเจ็ดเหรอ
จ้า
ป๊าด
จะปล่อย ของสุดท้ายอ่ะ
โอ้เสียดายแฮะ เนาะถ้าเพราะว่ากำลังสรุปเลขแม่เพราะว่าวันวันนั้นน่ะเครื่องก็ใช้อ่าถ่ายทอดอยู่เห็นแม่โทรมาอยู่แต่ว่ามัน
อืม
มันถ่ายทอดสดอยู่นะ <laughs> โอ้ถ้าถ้าถ้ารับหรือว่าโทรกลับนี่ได้สองสองเจ็ดเลยบอใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
ป๊าดโถ มันจะเสีย
คอยดูโค้งโค้งสุดท้ายว่าแม่จะได้ได้ยังไงอีกถ้าแม่แม่จะโทรหา
อ่าอ่าเอางวดนี้โค้งสุดท้าย
จ้า
นะเดี๋ยวจะจะติดตามให้อีกนะแม่เนาะ
หกหกสี่ก็เจ็ดหนึ่งนี่คือมันมั่นใจว่ามันจะมา
โอ้สำหรับงวดนี้เลขสูตรเลขคำนวณหกสี่กับเจ็ดหนึ่งนี่
จ้า
หาไว้เลยนะแม่
จ้า
อ่าพี่น้องเน้นสองชุดนี่คือกันว่าหันกันเน้นห้าแปดกับศูนย์เจ็ด อ่า
จ้า
อ่าโอ้เน้นแปดห้ากับศูนย์เจ็ดสองตัว ก็ออกเต็มเต็ม
จ้า
โอ้งวดนี้เป็นงวดที่สิบเก้าวะแม่
วันนี้ผ่านแล้วงวดที่สิบเก้า
อ่างวดที่สิบเก้าผ่านไปงวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบ
จ้า
ป้าดโทษพี่น้องเอ้ย เอาเอาเอาติดตามคุณแม่ไว้เด้อพี่น้องเด้อแม่พรครับผมเนาะเพื่อได้โชคได้หมาน้ำกันงวดนี้อย่าพลาด เนาะ แปดหาตรงๆเลย
จ้าจ้าเอาขอบคุณมาก
เอาครับผมขอบคุณคุณแม่หลายครับ
จ้าถ่ายคลิปให้ดูด้วยเด้อ
อ่าครับผม อ่าอ่า
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
เอาจังไดจะตามให้พี่น้องโค้งสุดท้ายเพราะว่าว่าหันได้ยินข่าวว่าสองสองเจ็ด มามือเลขออกพี่น้องเนาะ แอดมินได้ยินอันดูแต่ว่ากำลังสรุปเลขอยู่พอดีเนาะ อ่าแต่ว่าเลขคุณคุณแม่จะมีแต่แปดห้ากับศูนย์เจ็ดเท่านั้น นองวดที่ผ่านมา เอางวดนี้ สามตัว เนาะจะแตกหรือไม่ สำหรับแม่พรครับผม งวดที่ยี่สิบด้วย เด้อพี่น้องเด้อ ฝากตอน เอฟ ซี สุขุสุขคนครับผม รับชมให้เป็นแนวทางเนาะจะเริ่มติดตามคุณแม่งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบครับ อ่า เน้นมากๆศูนย์หกสี่แล้วก็สามเจ็ดหนึ่ง สองตัว หกสี่เจ็ดหนึ่งครับผม แคปหน้าจอพี่น้องเนาะอ่าโค้งชุดท้ายค่อยเจอกันอีกเพราะว่าให้แล้วให้เลย คุณแม่เพิ่นให้แล้วให้เลย เด้อพี่น้องเนาะเลขสูตรก็คือเลขสูตรครับ เลขคำนวณก็ มีแค่นี้ครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนอกจากคุณแม่เพิ่นจะฝันเกี่ยว คืองวดได้อ่ารางวัลที่ห้าน่ะ พอเสียชีวิตไปมาบอกก็ได้รางวัลที่ห้าพี่น้อง งวดนี้จะถืออีกแล้วนี่เพิ่นว่าแปดห้าว่าหันเนาะ อ่างวดนี้รีบหาเลยเนาะเน้นๆเลยหกสี่กับเจ็ดหนึ่งครับ อ่าดังมากหาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ อ่าสำหรับแม่พรครับผม เอาโซกๆมันๆลำๆเรื่อยๆเบิร์ดสุขุสุขคนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจกับทีมงานทางช่องครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เฮงๆปังๆครับ